เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ขับรถไปบนถนนเส้นที่เขาไม่ค่อยจะคุ้นเคย เขาได้รับรู้ข้อมูลคร่าวๆมาจากแฟนครับ ว่าถนนเส้นนี้มันมีทางลัดอยู่ แต่ว่ามันเปลี่ยวและน่ากลัวหน่อย ซึ่งฟังดูแล้วมันอาจจะเป็นข้อเสีย แต่ข้อดีคือมันสามารถร่นระยะเวลาลงได้มากกว่าครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว และข้อดีข้อนั้นเองทำให้เขาตัดสินใจที่จะเลือกใช้เส้นทางนี้ โดยที่ไม่รู้มาก่อนเลยว่า ถนนเส้นนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณเต้ย เป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณหกปีที่ผ่านมา คุณเต้ยเล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปในตอนนั้น เป็นช่วงที่เขาอายุประมาณ ยี่สิบ ปลายๆนะครับ ทำงานเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ อยู่ในบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งย่านปิ่นเกล้า วันที่เกิดเรื่องเขาเองจำได้ดีเลยครับ ว่าวันนั้นมันเป็นวันศุกร์ เป็นวันหยุดยาวสามวันติด ซึ่งเขากับแฟนก็วางแผนกันว่าจะไปเยี่ยมคุณยายของแฟนที่อำเภอหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี แต่เรื่องมันก็มีอยู่ว่า แฟนเองได้ทำการลางานล่วงหน้าไว้สองวันแล้วครับ แล้วเธอก็เดินทางไปถึงที่บ้านของคุณยายก่อนแล้ว ทั้งสองคนจึงตกลงกันว่าหลังจากที่คุณเต้ยเลิกงานให้รีบขับรถตามไปที่หลัง คุณเต้ยเองก็ตอบตกลงนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองเคยไปบ้านของคุณยายแฟนมาก่อนแล้ว แต่ครั้งนั้นก็ไปเพียงแค่ครั้งเดียว นานมากแล้ว นานจนแทบจำทางไม่ได้ เขาออกจากกรุงเทพในช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นกว่าๆ ในวันนั้นเป็นวันศุกร์ช่วงสิ้นเดือน กว่าที่จะหลุดออกจากกรุงเทพมาได้ กว่าที่จะเข้าเขตสุพรรณบุรี เวลาก็ล่วงเลยไปจนเกือบสามทุ่มแล้ว ท้องฟ้าในตอนนั้นมืดสนิท คุณเต้ยเองก็ขับรถไปตามถนนสายหลัก บรรยากาศทุกอย่างยังคงเป็นปกติ มีรถราวิ่งสวนกัน มีไฟทางสว่างไสว เขาเปิด จี พี เอส ในมือถือดู มันก็บอกว่าอีกประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรจะถึงตัวอำเภอ และในตอนนั้นเอง เขาก็เหลือบไปเห็นป้ายบอกทางเล็กๆด้านหน้า ที่เขียนว่าเป็นเส้นทางลัดไปยังอำเภอนี้ มันจึงทำให้เขานึกถึงคำพูดของแฟนที่เคยบอกเอาไว้ลางๆว่า เตย มันมีทางลัดอยู่นะ เป็นทางเลียบคลอง ย่นเวลาไปได้เกือบสี่สิบนาทีเลย แต่ว่ามันจะเปลี่ยวหน่อย วินาทีนั้นด้วยความเหนื่อยล้าจากการขับรถติดมานานหลายชั่วโมง มันจึงทำให้เขาตัดสินใจได้ไม่ยาก เขาคิดว่าเปลี่ยวหน่อยก็คงไม่เป็นไร เราเป็นผู้ชาย ขับรถแป๊บเดียวก็ถึง ดีกว่าขับอ้อมตั้งไกล เมื่อคิดได้แบบนั้นคุณเต้ยจึงตัดสินใจหักเลี้ยวซ้ายและเข้าสู่ทางลัดที่ว่านั้น ทันทีที่ล้อรถของเขาเลี้ยวพ้นจากถนนใหญ่ ไฟทางที่เคยสว่างไสวก็ดับวูบหายไปในทันที ถนนลาดยางเรียบๆกลายเป็นถนนปูนสองเลนที่แคบและขรุขระอยู่เป็นบางช่วง ข้างทางซ้ายมือเป็นคลองชลประทานที่มืดมิด ส่วนด้านขวามือคือกำแพงไร่อ้อย มันสูงท่วมหัวและแน่นทึบ เป็นกำแพงสีดำทะมึนที่ขนานไปกับถนนเท่าที่แสงไฟหน้ารถจะส่องไปถึง แต่ที่เหนือความคาดหมายไปมากกว่านั้น คือระยะของคันคลองนั้นมันสั้นมากๆ แค่เพียงไม่กี่ร้อยเมตร รู้สึกตัวอีกครั้ง สองข้างทางก็เต็มไปด้วยป่าอ้อยขึ้นรกสูง คุณเต้ยรู้สึกเหมือนกำลังขับรถเข้าไปอยู่ในอุโมงค์ที่ไม่มีหลังคา เขาลองเปิดวิทยุก็มีแต่เสียงซ่าๆ ก้มมองลงมือถือก็พบว่าขึ้นว่าไม่มีสัญญาณ ความมั่นใจเมื่อครู่ตอนนี้หายไปหมด เหลือแค่ความรู้สึกว่าตัวเองไม่น่าเลี้ยวเข้ามาเลย แต่จะให้กลับรถมันก็กระไรอยู่ ทางมันแคบมากๆ และเขาเองก็ขับเข้ามาลึกพอสมควรแล้ว เขาทำได้เพียงปลอบใจตัวเอง ว่าขับรถต่อไปอีกหน่อยเดี๋ยวก็คงมีทางออก แล้วก็เหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วขึ้นอีกนิด พยายามเพ่งสมาธิไปที่ถนนปูนสีซีดด้านหน้า ถนนเส้นนี้ตรงมากๆ ไม่มีรถสักคัน มีแค่รถของเขาเพียงคันเดียว กับเสียงเครื่องยนต์ที่ดังกึกก้อง คุณเต้ยขับรถมาได้ประมาณสิบนาทีที่รู้สึกราวกับเป็นชั่วโมง บรรยากาศมันกดดันมากๆ คุณเต้ยเริ่มกระสับกระส่าย เขาพยายามกวาดสายตามองไปรอบๆ เผื่อว่าจะเจอแสงไฟจากบ้านคนบ้าง และในตอนนั้นเองที่เขาเห็นบางอย่างที่ดูผิดปกติ ลึกเข้าไปในป่าอ้อยฝั่งซ้ายมือ ตรงช่องว่างระหว่างต้นอ้อย มีบางอย่างกำลังยืนอยู่ รูปร่างนั้นเป็นเหมือนคนยืนนิ่งๆ คุณเต้ยเนี่ยถึงกับสะดุ้ง ไม่ได้สะดุ้งเพราะว่ากลัว แต่สะดุ้งเพราะความตกใจ ที่จู่ๆก็มีอะไรโผล่มาในความมืด เงานั้นยืนนิ่งไม่ขยับตัว เหมือนหุ่นยังไงอย่างนั้น ในตอนนั้นคุณเต้ยก็ได้แต่ปลอบใจตัวเอง คิดว่าน่าจะเป็นหุ่นไล่กาที่ทางชาวบ้านได้ทำเอาไว้ เพราะว่าร่างนั้นใส่เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตเก่า สวมหมวกปีกกว้างสีดำ เขาก็พยายามคิดในแง่ดีว่ามันก็คงเป็นเรื่องที่ดี ว่าอย่างน้อยก็แปลว่าแถวนี้ก็มีชาวไร่ชาวนา แต่ไม่รู้ทำไมเขากลับรู้สึกแปลกๆ เพราะไอหุ่นตัวนั้นมันดูโดดเดี่ยว และเหมือนมันกำลังจ้องออกมาที่ถนน เขาเองก็พยายามไม่คิดอะไร แล้วก็ขับต่อไป ถนนก็ยังคงตรง ไร่อ้อยก็ยังคงทึบ จนเวลาผ่านไปอีกเกือบน่าจะสิบห้านาทีได้ คุณเต้ยก็เริ่มหงุดหงิด เขาหงุดหงิดว่าเมื่อไหร่ถนนเส้นนี้มันจะสิ้นสุดลงสักที จะทะลุออกไปไหนได้สักทาง จนเขาเองเริ่มที่จะไม่แน่ใจแล้วว่าตัวเองนั้นมาถูกทางหรือเปล่า คุณเต้ยจึงเริ่มชะลอรถ มองซ้ายมองขวา พยายามมองหาทางแยก และในตอนนั้นเอง สายตาก็ได้มองเห็นอะไรบางอย่างอีกแล้ว สิ่งที่เห็นมันคือหุ่นครับ หุ่นรูปร่างของผู้ชาย ลักษณะคล้ายกับหุ่นที่เห็นเมื่อกี้ แต่ในรอบนี้มันไม่ได้อยู่ที่ฝั่งซ้ายนะครับ มันอยู่ที่ฝั่งทางด้านขวา คุณเต้ยชะลอรถลงจนแทบจะหยุดนิ่ง มองจ้องมันอยู่นาน เพราะว่าลังเลว่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่า และใช่ครับ เขาเองมั่นใจมากๆ เพราะเสื้อลายสก๊อตตัวเดิม หมวกสีดำใบเดิม ยืนนิ่งๆท่าทางใกล้เคียงเดิม แต่สิ่งที่ทำให้เขาหัวใจเริ่มเต้นแรง คือมันอยู่ใกล้ถนนกว่าเดิมมากๆ ตอนแรกเขาพยายามมองหาเหตุผล คิดว่าอาจจะเป็นหุ่นที่ทำไว้หลายตัว หุ่นรุ่นเดียวกัน ซื้อแบบสำเร็จรูปมาใช้ ใช่ มันต้องใช่แบบนั้นแน่ๆ เขาพยายามหัวเราะออกมา แต่เป็นเสียงหัวเราะที่ฟังแล้วแห้งมากๆ บรรยากาศในรถเริ่มเย็น ทั้งๆที่เขาไม่ได้เปิดแอร์แรงเลย ความกลัวเริ่มก่อกินในใจแล้วครับ คุณเต้ยเลิกคิดที่จะหาทางแยก เขาคิดอยู่เพียงอย่างเดียวว่าต้องไปให้พ้นจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เขาเหยียบคันเร่งความเร็วเพิ่มขึ้น มองจ้องแต่ถนนด้านหน้าไม่มองข้างทางอีกแล้ว คุณเต้ยขับมาด้วยความรวดเร็วอีกสักพักใหญ่ๆ จนรู้สึกว่าน่าจะพ้นมาไกลแล้ว ทางข้างหน้ามันเป็นโค้ง เป็นโค้งแรกตั้งแต่เขาขับมาบนถนนเส้นนี้ คุณเต้ยทำการผ่อนคันเร่งเพื่อที่จะเข้าโค้ง และวินาทีที่แสงไฟจากหน้ารถมันสาดพ้นโค้งไป คุณเต้ยก็ต้องตกใจถึงกับกระทืบเบรกจนสุดตัว เสียงยางบดกับถนนปูนดังเอียด รถปัดไปนิดหนึ่งก่อนที่จะหยุดนิ่ง สิ่งที่เห็นมันคือหุ่นตัวนั้นครับ มันไม่ได้อยู่ในไร่อ้อยแต่มันยืนอยู่ตรงขอบถนนเลยห่างจากประตูรถฝั่งคนขับออกไปไม่ถึงห้าเมตร แสงไฟสูงของรถสาดใส่มันเต็มๆ คราวนี้คุณเต้ยเห็นมันชัด ชัดทุกรายละเอียด และเขาก็รู้ในวินาทีนั้นว่ามันไม่ใช่หุ่นไล่กา มันไม่ได้ทำจากฟาง เพราะผิวหนังของมันดูเหมือนหนังตากแห้ง แห้งกรังเหี่ยวย่น เสื้อผ้าลายสก๊อตที่เขาเห็นมันคือเศษผ้าที่เปื่อยยุ่ยจนแทบจะหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกับผิว ความรู้สึกในตอนนั้นคุณเต้ยบอกว่า ยิ่งมองเขาก็ยิ่งขนลุกมากขึ้น เพราะเป็นสิ่งที่ดูเหมือนคนมากๆ เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนนิ่ง ดวงตาเบิกโพลง จ้องมองมาที่รถของเขา คุณเต้ยตัวแข็งทื่อหายใจไม่ออก ในหัวมันขาวโพลนไปหมด เขานั่งจ้องสิ่งนั้น สิ่งนั้นก็ยืนนิ่งๆ เขาไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าในตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ ยิ่งมองยิ่งสับสน ไม่แน่ใจว่ามันคือคนหรือว่าหุ่น คุณเต้ยไม่รู้ว่าตัวเองนั่งนิ่งอยู่นานแค่ไหน และในตอนนั้นเองก็มีบางอย่างเกิดขึ้น เพราะอยู่ดีๆหุ่นตัวนั้นมันก็เริ่มขยับ แล้วมันก็พุ่งตัววิ่งเข้ามาหาคุณเต้ยในทันที คุณเต้ยบอกว่าณวินาทีนั้นเขารู้แล้วครับว่าสิ่งที่เห็นมันไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดอีกต่อไป ในตอนนั้นเขาเหมือนคนสติแตกไปเลยทำอะไรไม่ถูก ทำได้แค่เพียงเหยียบคันเร่งลงไปสุดแรง ล้อรถฟรีอยู่กับพื้นปูนดังเอียดจนควันขึ้น ก่อนที่รถจะพุ่งทะยานออกไปด้านหน้า รถวิ่งผ่านร่างร่างนั้นไปอย่างรวดเร็ว คุณเต้ยเองได้แต่มองหน้าตรงโดยที่ไม่กล้าหันกลับไปมอง แต่สุดท้ายด้วยความอยากรู้นะครับ สายตาของเขาก็เหลือบไปมองกระจกมองข้างฝั่งคนขับ ภาพที่เขาเห็นมันทำให้เขาแทบจะหยุดหายใจ เพราะผู้ชายคนนั้นหายไปแล้ว ถนนมีเพียงความว่างเปล่า ไม่รู้ว่าหายไปตอนไหนและหายไปได้อย่างไร แต่คุณเต้ยเองไม่รู้สึกสงสัยอะไรอีกแล้วครับ รู้เพียงแค่ว่าตัวเองต้องออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด เขาเริ่มเหยียบทำความเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่สนใจแล้วว่าถนนจะแคบ ไม่สนใจอะไรแล้ว สนอยู่เพียงแค่อย่างเดียวคือต้องหนี คุณเต้ยขับรถแบบบ้าคลั่งอยู่แบบนั้นมาได้อีกสักพักใหญ่ๆ จนตัวเองเบาใจคิดว่าน่าจะพ้นแล้ว แต่เขาก็ยังคงหวาดระแวงหันซ้ายหันขวามองไปรอบตัวอยู่ตลอดเวลา และในจังหวะที่เขาหันหน้ากลับมาบนถนนนั้น คุณเต้ยก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด ที่ด้านหน้าห่างออกไปไม่ถึงสิบเมตร ผู้ชายคนนั้นปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง เขามายืนตัวตรงอยู่ที่กลางถนน ด้วยความเร็วของรถที่วิ่งมาทำให้คุณเต้ยตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เขารีบหักหลบอย่างสุดชีวิต จนเสียงดังลั่นไปทั่วทั้งถนน โครม รถเสียหลักถลายตกถนน พุ่งทะลุคูน้ำแห้งๆข้างทางแล้วปักหัวเข้าไปในกำแพงไร่อ้อยแรงกระแทกที่เกิดขึ้นทำให้หัวของเขาฟาดกับพวงมาลัยเข้าอย่างจัง เครื่องยนต์ดับ ไฟหน้ารถกระพริบไม่กี่ครั้งหลังจากนั้นก็ดับสนิท มืด มืดแบบมองอะไรไม่เห็น มีเพียงแค่แสงจันทร์ลางๆที่ส่องลอดใบอ้อยลงมา ทุกอย่างเงียบ เงียบจนน่ากลัว คุณเต้ยเจ็บหน้าอกจนถึงกับทำให้เขาไอออกมา กลิ่นดินกลิ่นน้ำมันเครื่อง กลิ่นใบอ้อยช้ำๆลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณ เขาเองยังคงอยู่ในอาการตกใจ ตัวสั่นและพยายามตั้งสติ รู้เพียงอย่างเดียวว่าตัวเองต้องออกจากที่นี่ให้ได้ คุณเต้ยจึงพยายามสตาร์ทรถ แต่ไม่ว่าทำยังไงมันก็สตาร์ทไม่ติด ได้แต่สตาร์ทอยู่แบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และดูเหมือนสถานการณ์มันจะยิ่งแย่ลงไปอีก เพราะในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นมารอบๆตัว เป็นเสียงเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินแหวกดงอ้อยไปมา ดังมาจากทางซ้ายทีดังมาจากทางขวาที มันทำให้คุณเต้ยหวาดกลัวมากยิ่งขึ้นไปอีก แต่ดูเหมือนในความโชคร้ายก็จะยังมีความโชคดีอยู่บ้าง เพราะแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นหลังจากที่เขาใช้มือบิดกุญแจเพื่อสตาร์ทรถอีกครั้ง ในที่สุดมันก็ติดขึ้นมาจนได้ ไฟหน้ารถสว่างวาบทันที แต่คุณเต้ยก็ต้องตกใจอีกครั้งเพราะมันทำให้เขาได้เห็นว่าผู้ชายคนนั้นโผล่มาอีกแล้ว กำลังเดินแหวกดงอ้อยตรงเข้ามาหาพร้อมกับใบหน้าที่เกลี้ยกล่อม คุณเต้ยไม่คิดอะไรแล้วครับ เขาเข้าเกียร์ถอยหลัง กระทืบคันเร่งจนจม ล้อรถหมุนฟรีอยู่ในดินโคลน และในที่สุด รถก็กระชากตัว ถอยหลังปีนขึ้นขอบปูนกลับมาขึ้นบนถนนได้สำเร็จ คุณเต้ยไม่รอแล้วครับ เขาเข้าเกียร์ดีเหยียบหนีแบบไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย เขาขับรถแบบบ้าคลั่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหน จนกระทั่งเขาเห็นแสงไฟ แสงสีส้มของไฟทางและทะลุออกมาที่ถนนใหญ่ได้สำเร็จ ในตอนนั้นคุณเต้ยยอมรับเลยครับว่าตัวเองไม่มีสติอีกแล้ว เขาเลี้ยวตัดหน้ารถสิบล้อที่วิ่งมาแบบไม่รู้ตัว จนโดนบีบแตรไล่ด่า คุณเต้ยจึงรีบจอดรถแอบเข้าที่ข้างทางทันที เขาดับเครื่องแล้วก็ปล่อยโฮออกมา นั่งร้องไห้เหมือนเด็ก ตัวสั่นไปทั้งตัว และนั่งอยู่แบบนั้นเกือบสิบห้านาที จนตั้งสติได้จึงค่อยๆขับรถอีกประมาณสิบกิโลก็ไปถึงบ้านคุณยายจนได้ พอเขาจอดรถและเดินเข้าไป ภาพที่ทุกคนเห็นคือผู้ชายตัวโตๆที่กำลังหน้าซีดเป็นไก่ต้ม ปากสั่น ทำให้แฟนรวมถึงทุกคนที่กำลังนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่ก็พากันตกใจกันหมด เฮ้ยไอ้เต้ยเป็นอะไรมา ไปโดนอะไรมาวะนั่น คุณเต้ยพยายามเล่าให้ทุกคนฟัง เล่าไปก็สั่นไป จากวงข้าวที่เคยเสียงดังกลายเป็นเงียบกริบ ทุกคนทำหน้าตาเคร่งเครียด จนลุงสมลุงคนโตวางช้อนลง แกถอนหายใจออกมายาวๆแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบว่า มึงไปเจอผีเฝ้าไร่เข้าให้แล้วล่ะ คุณเต้ยก็งง ผีเฝ้าไร่คืออะไร หุ่นไล่กาเหรอครับลุง ลุงสมส่ายหน้า มันไม่ใช่หุ่นไล่กาหรืออย่างน้อยมันก็ไม่ได้มีไว้เพื่อไล่กาไล่นก ไอ้ของพวกเนี้ยมันมีไว้ไล่คน ไล่ขโมย มันเป็นไสยศาสตร์เป็นวิชาเก่าแก่ คนแถวนี้ที่เขาทำไร่ทำสวน บางคนที่เขาเล่นของเขาจะสะกดวิญญาณเอาไว้ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นพวกผีตายโหงผีที่ตายไม่ดีเอามาขังไว้ในหุ่น ให้มันเฝ้าที่ดินเฝ้าไร่นาแลกกับการเซ่นไหว้ มันจะไม่ทำอะไรเจ้าของที่แต่มันจะเล่นกับคนนอกคนแปลกหน้า โดยเฉพาะคนที่ทักมัน คนที่ไปมองจ้องมัน ได้ยินแบบนั้นคุณเต้ยก็ถึงกับหน้าซีด ผมผมผมจ้องมันเต็มๆเลยครับลุง ลุงสมพยักหน้า มันถึงได้เล่นกับมึงไง มันย้ายที่ให้มึงเห็น มันตามหลอกมึง มันจะต้อนมึงให้จนมุม ไอตัวที่มันขวางถนนนั่นแหละ มันไม่ได้จะให้มึงหนีหรอก มันจะต้อนมึงให้ตกถนนให้จนมุมอยู่ในที่ของมัน มึงโชคดีที่บุญมึงยังเยอะ มึงถึงหลุดออกมาได้ คืนนั้นคุณเต้ยนอนไม่หลับเลยครับ เขานอนฟังเสียงหมาหอนตลอดทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็ตื่นมาดูหน้ารถ โดยที่หน้ารถฝั่งด้านซ้ายเนี่ยยับ ไฟหน้าแตก กันชนหลุด เต็มไปด้วยดินโคลนและเศษใบอ้อยที่ติดอยู่เต็มกระจังหน้ารถ เป็นหลักฐานว่าเมื่อคืนมันเกิดขึ้นจริงๆ คุณเต้ยบอกว่าหลังจากวันนั้นเขาก็มีโอกาสได้กลับบ้านยายของแฟนอีกหลายครั้ง แต่เขาสาบานว่าเขาจะไม่ใช้เส้นทางลัดเส้นนั้นในตอนกลางคืนคนเดียวอีกเลยตลอดชีวิต และนั่นคือเรื่องทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วขนลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า เรื่องราวเรื่องนี้หลังจากที่ฟังจบมันก็ทำให้ผมได้รับรู้เพิ่มเติมนะครับ ว่าแท้จริงแล้วบรรยากาศตามต่างจังหวัดยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่คนอย่างพวกเราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ตัวผมเองยอมรับเลยครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมได้ฟังและเพิ่งได้รู้ว่าการใช้ของเฝ้าที่เฝ้าทางนั้นมันมีอยู่จริงๆ และที่สำคัญคือพวกเรามีโอกาสได้พบเจอกับสิ่งเหล่านั้นโดยที่ไม่รู้ตัวอีกด้วย ฟังแล้วก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างน่ากลัวหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ